สวัสดีคร
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเราสองคนในช่องกระแตน้อย
ั บ
Channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จัดเมนู
ก้อยกุ้งเต้นครับมื้อนี้ อืม บ่เต้นหรอกครับ <laughs> โอ้ย
อืม ส้มผัก ผักบัว ผักชี แล้วก็ผักกาด แนวกินกับ
อืม ใบกอกครับ
อะถ้าบ่เผ็ดก็นี่ล่ะ
ใหม่ๆเลยครับ
หักใส่
มามาครับมา มากินก้อยกุ้งนำกันมื้อนี้
เพื่อบ่ส้ม เอาอันนี้ บักนาวมานำ
เอ้ย จัดเมนูก้อยกุ้งนะครับมื้อนี้
โอ้โฮ
ตัวพอดีเลยเนาะ
อืม แซ่บ อืม ใส่ผักหอม อันอิหยังก่อน ผักหอมยาสีฟัน อืม
อืม สมผักบัวนำมื้อ
เดี๋ยวส้มผักบัว ของแขวจักหน่อย
อืม พอดีงาม กำลังงาม
อืม อืม ลืมเอาให้
อืม ไว้หั้นหลายแต่ข้อยเยอะก็ได้เนาะ ใบกอกปรุงใหม่ๆครับ
บ่ ผักกาดมันอ่อน อื้อหือ ก้อยกุ้งผักกาด
ของคู่กันเลยเนาะ
อืม อืม อันนี้มันบ่หินแรง
บ่หินแห้งแม่นบ่
อืม บ่หินแรงคือมันบ่ อัน อิหยังก่อน มันบ่หืนขึ้นดัง คือจั่งวาซาบิ
เย็นดีเลยเนาะ ลมพัดมา
อืม เพิ่มความเปรี้ยวอีกก่อน ส้มผักบัว อืม เพิ่มรสเปรี้ยวๆหอมข้าวคั่ว แซ่บ
จะบ่ลองใบกอกบ่
อืม ข้อยว่ามันฝาดติแข้ว มันส้มไหม ส้มติแข้ว
<laughs> พอฝาดนะ ยุบเดี๋ยวหน่อย
อืม ซดเอา พู้นน่ะ ก้อยกุ้งเต้นจนเหยาแล้ว โตใสดี ได้มาใหม่ใหม่ก็เอามาก้อยเลย มันก็สิใสดี
กุ้งนี่มันเป็นกุ้งเลี้ยงนะครับ กุ้งอยู่ในหนองธรรมชาติ
เพิ่นไปใส่อิหยังล่ะใส่ตุ้ม
ไปกุ้ง
เอิ้นตุ้ม
เห็นแนวดักกุ้งบ่
หายาผักกระโดนก็นี่ล่ะผักกระโดน ผักกระโดนป่า บ่แม่นผักกระโดนน้ำ
กระโดนปลามันสิฝาดเด้อ
อืม ตายแรง
โอ้แต่น้อยเฮ็ดจวดเด้อมื้อนี้ ซิมมันคือจั่งบ่ปานใด
เผ็ดบ่
<laughs>
อืม ถอกลงบาดแรกคือจั่งมันบ่ อั่น บ่เผ็ดแรง อืม ผักกาดก็อ่อนอยู่ขนาด ผักหอมมิ้นมันก็มีความเผ็ด มันก็หืนขึ้นอยู่เดะ หืนขึ้นดัง คือกันกับผักกาด
หอมเหม็นเด้
อืม หรือว่าได้ใส่หอมอันนั้นนำอยู่บ่ สะระแหน่
อืม ติดใจผักกาดหิน
อืม
<laughs> เขาบอกของคู่กันนั่นน่ะ
อ๋อ มันอ่อน
หน่อย
ผักชีมันอ่อนมันก็ยังหอม อืม อันนี้ ต้นใหญ่ใหญ่
ขอบคุณครับ
มันน้อยหั้นนะ <laughs> อืม ข้าวเหนียว เหนียวคัก
เดี๋ยวส้มเสือเนาะ
เหนียวสมชื่อ เอาไปเอามาบาดจักเผ็ดนำหยัง เผ็ดนำหัวผักบัวบ่
เผ็ดนำบักพริกนั่นแหละ <laughs>
ผักกาด มาก่อน
ของดีมีน้อย
อืม อันนี้เป็นผักชี ผักชีเราก็เกิดใหม่ เราก็อันนั้นใหม่ มันก็อ่อนกลิ่นหอมดี อื้อหือ
จั่งใด ฝีมือแต่น้อย
มันเผ็ดออกร้อนหูเลย <laughs> อืม อือ
หือ
หอมสะระแหน่นำ มันก็สิ อั่น เผ็ดเนาะ สดนะ
หือ
บ่สดบ่
เอาอยู่บ่ข้าว
อือ ผัก
มา
เผ็ด
โอ้ย
เผ็ดเผ็ด อื้อหือ
แซ่บครับมื้อนี้ฝีมือแต่น้อยเฮ็ดจวดดีขนาดครับแม่นหยังน้อจวดจวดคือเผ็ดครับรสชาตินี่เข้มข้นครับใส่กับบักนาวบีบบักนาวใส่มันส้มส้มจักหน่อยเนาะครับเนาะ ผักกอกครับมื้อนี้ใส่กับแซ่บอยู่ผักกาดอันหินครับตัวนี้เข้ากันครับมันสิบ่หินแรงเนาะครับเนาะ
อ้าว มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ